เพื่อนๆเคยจินตนาการไหมครับว่าตัวเองจะหัวล้าน ผมเนี่ยไม่เคยนะ เพราะตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยจนขึ้นมหาลัยสัญญาณของอาการผมบางเนี่ย ผมไม่เคยมีในหัวเลยครับ อยากตัดทรงอะไรก็ตัด อยากเซ็ตผมทรงไหนเซ็ตได้หมด ผมร่วงบ้างก็ช่างมันไม่ได้แคร์อะไร จนมาถึงช่วงมหาลัยปี2ปี3ครับ ผมเนี่ยย้อมผมเองครั้งแรก แล้วก็ครั้งเดียวเลยจริงๆ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแสบหนังหัวมาก และหลังจากนั้นเนี่ยเป็นต้นมาเส้นผมของผมนะครับก็แห้งกรอบ เริ่มหยิกเริ่มหย่อยนะครับ ค่อยๆร่วงมาเรื่อยๆ จนผมบางลงอย่างชัดเจน หน้าม้าที่เมื่อก่อนเนี่ยมีเต็มที่เนี่ยก็ร่อยหรอจนทำอะไรไม่ได้เลย เวลาเนี่ยล่วงเลยผ่านมาเรื่อยๆนะครับ จนอายุย่างเข้าวัย 30 จุดพีคก็มาถึงครับ คือหัวเนี่ยเริ่มล้านอย่างชัดเจน เวลาเซ็ตผมเนี่ยก็ต้องปัดข้าง เหมือนรองอาจารย์ใหญ่ในเรื่อง GTO นั่นแหละครับ กลายสภาพเป็นตะลุงผู้น่าเศร้า หัวเงาวิ้งไปโดยปริยาย พูดตรงๆว่าเสียความมั่นใจโดยสมบูรณ์แบบครับ เสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากแต่ง อยากใส่ ร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้ดูแล เพราะคิดว่าทำยังไงไปเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีขึ้นมาครับ จนสุดท้ายนะครับก็มีรุ่นน้องนะครับที่ทำงานของภรรยานะครับ ทักมาว่าทำไมผมเนี่ยไม่ลองไปปลูกผมดูล่ะ ช่วยได้จริงๆนะ มันเลยเป็นเหมือน wake up call นะครับว่าชีวิตเนี่ยมันก็ยังไม่หมดหนทางนะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คงพัฒนามาเยอะแล้ว ลองดูหน่อยสิเรา จึงได้มีโอกาสนะครับไปปรึกษาคุณหมอที่ clinic รักษาโดยเฉพาะครับ โดย clinic นะครับชื่อว่า Q Hair นะครับ เดินทางง่ายมากอยู่ตรงหัวมุมถนนสีลมนั่นแหละ ลงรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม ขึ้นประตูข้ามสะพานลอยมาถึงเลย ตึกเอชนะครับ สะดวกมาก หลังจากได้ลองปรึกษามาแล้วผมก็พบว่าภาวะผมร่วงศีรษะล้านของผมเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากพันธุกรรมนะครับ แล้วก็ด้วยฮอร์โมนเพศชายที่ปกติเนี่ยจะไปจับกลุ่มนะครับ รวมตัวกันที่โคนรากผมนะครับ เส้นผมเนี่ย พอมันจับรวมตัวกันมากๆเนี่ย เส้นผมมันก็เลยอ่อนแอ แล้วก็หลุดร่วงนะครับ ตามวงโคจรชีวิตของมันนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยตามความเข้าใจของผมนะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยหรือว่าคุณหมอใหม่นะครับ ก็อธิบายได้ดีครับ ชัดเจนละเอียด แล้วก็กล่าวถึงแนวทางการรักษาได้ดีด้วย แบบแรกนะครับก็คือการทานยาครับ จะเป็นยาฮอร์โมนนะครับ โดสต่ำๆ ทานเป็นประจำเพื่อลดอาการผมร่วง อันนี้เนี่ยใครที่มีภาวะผมร่วงแรกๆก็สามารถทานได้เพื่อประคองอาการ แต่ต้องทานภายใต้การวินิจฉัยของแพทย์นะครับ ย้ำเลยนะ หากินเองไม่ได้นะครับ ปรึกษาแพทย์เนี่ยจะปลอดภัยที่สุด และแบบที่2นะครับก็คือการปลูกผมนั่นเองครับ ซึ่งภาวะของผมเนี่ยยังไงก็ต้องปลูกครับ แล้วอาศัยการกินยาเพื่อช่วยพยุงหรือลดภาวะผมร่วงนั่นเอง การปลูกผมเนี่ยจะมี 2 วิธีนะครับ เวลาไปพบเจอแพทย์เนี่ยเขาก็จะอธิบายว่ามีแบบ FUE แล้วก็ FUT นั่นเอง ซึ่งแบบที่ผมหรือทางคุณหมอใหม่ทำให้เนี่ยก็คือ FUE ครับ เป็นการเจาะเอาเส้นผมบริเวณท้ายทอยนะครับ หรือตำแหน่งที่คุณหมอเขาประเมินว่าเส้นผมเราใช้ได้เนี่ย ดึงมาเหมือนดึงหญ้านั่นแหละ ดึงออกมาทีละกอทีละกอ แล้วก็มาคัดนะครับ แล้วก็ปลูกลงบนบริเวณที่ออกแบบไว้นั่นเองครับ ใช่ครับ แล้วก็ต้องใช้คำว่าออกแบบนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่เจาะเจาะปลูกปลูกนะครับ มันคือการที่คุณหมอเนี่ยต้องค่อยๆ design วาดกรอบหน้า บริเวณที่ต้องการปลูกให้เข้ากับสรีระหน้าของเราด้วย การปลูกผมเนี่ยจึงต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์จากฝีมือของคุณหมอ ซึ่งคุณหมอใหม่จาก Q Hair นะครับ มีทักษะนี้ครบตามที่ผมต้องการเลยนั่นเอง ก่อนวันที่จะทำการปลูกผมเนี่ยเราก็ต้องงดแอลกอฮอล์หรืองดบุหรี่นะครับ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้เนี่ยคุณหมอกับทีมพยาบาลเนี่ยก็จะคอยไกด์พวกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับ การปลูกผมเนี่ยปกติก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ อย่างของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วง ซึ่งก็คือช่วงเช้าเช้าตรู่เลย คือการเจาะดึงผมนั่นเอง แล้วตอนบ่ายเนี่ยถึงจะคัดแล้วก็เอาเส้นผมเนี่ยที่พร้อมปลูกนะครับมาค่อยๆปลูกนั่นเอง ระหว่างขั้นตอนการเจาะดึงรากผมเนี่ยก็จะมีฉีดยาชาให้ก่อนครับ อาจจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆช่วงแรกๆนะครับ แต่พอยาชาออกฤทธิ์เนี่ยก็จะสบายนั่นเอง ใครที่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนี่ยก็จะหลับไปได้เลย ตื่นมาอีกทีตอนเที่ยงเพื่อกินข้าว ซึ่งก็จะมีเซตข้าวกลางวันให้อยู่แล้วนะครับ ทาง clinic เนี่ยจะจัดเตรียมไว้ให้ หลังกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปนอนให้ปลูกผมต่อได้เลยครับ ของผมเนี่ยปลูกประมาณ 2,800 กราฟนะครับ เน้นแก้ปัญหาตรงส่วนด้านหน้าที่อาการหนักอยู่ ส่วนตรงกลางหัวเนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้ทานยาช่วยเสริมครับ เผื่อมันจะสามารถกลับมาได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับ ทีมงานเนี่ยก็เป็นกันเองมาก คอยคุยให้เราเนี่ยไม่กังวลมาก คุณหมอก็จะคอยอธิบายทุกขั้นตอนว่าเขาจะทำอะไร ไม่ปล่อยให้เราเนี่ยกังวลหรือเคว้งในห้องผ่าตัด หลังจากปลูกแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องระวังไม่ให้หัวเนี่ยไปกระแทกหรือโดนอะไรนะครับ เพราะรากผมเนี่ยมันยังไม่ได้เกาะแข็งแรงขนาดนั้น กราฟที่ปลูกเนี่ยอาจจะหลุดออกมาได้ และเวลานอนเนี่ยให้เรานอนหัวสูงนะครับ เพราะเลือดเนี่ยสามารถไหลแล้วก็มันจะช่วยลดอาการบวมได้นะครับจากแผลที่ปลูก ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยจะมีอาการตึงหัวนะครับกับคันแผลได้บ้างครับ ขอให้อดทนนะครับ แล้วก็มันจะดีขึ้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยทางคุณหมอนะครับกับทีมพยาบาลก็จะมีการนัดเข้ามาล้างแผลนะครับ แล้วก็ตรวจประเมินแผลนะครับหลังปลูกผมครับ เป็นนั้นเรียบร้อยครับ ที่เหลือนะครับก็คือวินัยนะครับในการดูแลแล้วก็การทานยานั่นเอง อย่างเคสของผมเนี่ยมันคือภาวะผมร่วงนะครับจากพันธุกรรมใช่ไหมล่ะครับ ผมเนี่ยก็ต้องคอยกินยาร่วมไปด้วยครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งหมอเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรหยุดกินยานะครับเกิน 7 วัน เพราะระดับฮอร์โมนเนี่ยจะเริ่มกลับมาจับตัวที่รากผมได้ หรือถ้ารู้สึกความต้องการทางเพศลดลง หรือน้องชายไม่สู้เนี่ยก็สามารถมาปรึกษาได้ เพื่อนๆผู้ชายเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับคำถามที่ผมพบเจอบ่อยเนี่ยก็คือน้องชายเนี่ยสู้ไหมตั้งหรือเปล่ายังยิงกระสุนปืนได้หรือเปล่า ผมก็ยืนยันนะครับว่าตัวของผมเองเนี่ยยังปกติครับ ตัวยาที่ทาง clinic ให้มาเนี่ยมีจำนวนโดสที่ต่ำไม่ได้เอฟเฟกต์แรงขนาดนั้น หรือถ้าใครเนี่ยเจอปัญหาข้างเคียงนะครับ ก็สามารถปรึกษาแพทย์ได้ตลอดครับ ทาง clinic Q Hair เนี่ยมี LINE Standby นะครับ คอยตอบคำถามให้ทุกคนนะครับตลอดเวลาครับ ช่วงแรกๆ 2-3 เดือนเนี่ยผมเนี่ยจะร่วงก่อนนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจหรือกังวลนะครับ มันจะร่วงก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะงอกขึ้นมาใหม่ครับ เราเนี่ยแค่ต้องกินยาเสริมมันเติมปุ๋ยให้รากนั่นเองครับ ผมเนี่ยจะเริ่มกลับขึ้นมาหลัง 4 เดือนผ่านไปนั่นเอง จนระยะเวลาที่หวังผลชัดเจนเนี่ยมันจะประมาณปีหนึ่งหรือปีหน่อยๆเป็นต้นไปครับ การปลูกผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่นะครับ แล้วก็ ไม่คาดคิดนะครับสำหรับผม และผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ากับที่ลงทุนไปจริงๆครับ รู้งี้นะครับผมเนี่ยปลูกตั้งนานละตอนที่มันยังร่วงน้อยๆอยู่ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับลองพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ และถ้าใครมองหาคุณหมอกับทีมที่เข้าใจคนไข้ ก็ลองแวะหรือสอบถามมาที่ Q Hair Clinic ได้นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้รับสปอนเซอร์มานะครับ แค่อยากบอกต่อที่ดีๆนะครับ เหมือนตอนนี้ผมเนี่ยได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนหรือรุ่นน้องของภรรยานั่นเองครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ